อย่ามันเฒ่าพี่น้อง เอาตกน้ำพร้อม นี่ มันบ่แดดปานเลยนะ เฮาดำนาก็บ่ได้เมื่อย บ่ได้ฮ้อนนะพี่น้อง สำบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คนเลยเด้อ แล้วก็ทักทายสำบายดีตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย เช้ามื้อนี้กะข้อยกะเปิดคลิปอันอยู่นาอีกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะอยู่นาเนาะ กะยามนี้ก็คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแต่ไฮ่มาแต่นาพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแล้วเนาะ อันปีมันว่าแล้วกะพี่น้องเอ้ย <laughs> กะยามไฮ่ยามนาเนาะ ข้อยกะได้มาดำไฮ่ดำนาพี่น้องเอ้ย กะคือว่าแล้วนากะยังบ่ทันแล้วนะ กะหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย อันดำเฮือเดียวก็ยังบ่แล้ว กะตอนนี้กะข้อยกะสิได้ไปเอาเห็ดขาวนะ เห็ดขาวอยู่อันขอนมะม่วงนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็ดขาวอยู่ขอนมะม่วงนั้นมักออกพี่น้องเอ้ย ยามนี้นะ เดี๋ยวข้อยกะสิได้ไปก่อนเนาะ ก่อนไปกะขอขอบคุณขอบเจอหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ กะขอขอบคุณขอบเจอ ผู้เลือกเข้ามาเบิ่งใหม่ๆ กะอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องแตนแน่ พอได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปแน่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยกะสิได้เอาเห็ดขาวละลงดำนาพี่น้องเอ้ย มานะกะ มาวันนี้ข้อยก็สิได้เอาเห็ดก่อน ว้าย พลอยไปดีเพิ่น นี่เห็ดขาวเอาหลายพี่น้องเอ้ย เอาเว้นกินแกงตอนเย็นนะ อยู่หนองน้ำนี่พี่น้องเอ้ย เห็ดกะป้าโต นี่หลายนะพ่อแม่นี่
เอาให้ก่อน
หึ
เอาให้ก่อน
เอาหันบ่ มากับตานะ พอดี พอดีแกงแซ่บพี่น้องเอ้ย เห็ดซำนี้นะ นี่เห็ดขาว อีหล่าพลอยมื้อนี้เพิ่นเอาอยู่เทิงพุ้น ข้อยเอาอยู่ลุ่ม อยู่หนองน้ำ ตัวนี้นะบานแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย กำลังไปกระตุ่มน้อยก็มีนะ ถ้ามาเอาอย่ามันเฒ่าพี่น้อง เอาตกน้ำพร้อม นี่ ตัวนี้กำลังพอได้กินพี่น้องเอ้ย ปลาตัวลาพอมีว่าทางนี้ก็มีได้แม่เอ้ยว่ะ นี่ตัวนี้กำลังอ้อพี่น้องเอ้ย
หลายหนึ่งอะไรนะ
กำลังกระตุ้มน้อยพุ่นนาบาทแล้วเนาะ ที่เลิกพ่อไปนี่ โอ้โห ตัวนี้บานแห้งนะพ่อแม่นี่ ไปเอาก่อนพี่น้องเอ้ย
ที่เก็บพระเหว
ฮะ เคฟซิเลอร์
ที่เก็บตัวนี้น้อยหนึ่ง
พี่เคฟมีป่ะ บอกใหม่ก็เอ๊ะเอ๊ะมาอยู่ พลอยมานี่เพิ่นก็ย่าเอาน้ำแล้วพี่น้อง ป้าด สงสัยตัวนี้เนาะเมื่อวานนี่ ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยนี่ พอแกงพูดนะ บัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาเฮ็ดมาแล้วก็ค่อยก็สิได้ส่งกาแฟกินก่อน กินกาแฟแล้วยังลงดำนาพี่น้องเอ้ย ปลาโตเสื้อน้ำลายเลย เครื่องจอกเลยพี่น้องเอ้ย ส่งกาแฟก่อน กินดีเมยพี่น้องเอ้ย ดีเจ็บแอวนะ เฮ็ดกะว่าได้แกงแล้วพี่น้องเอ้ยตอนแรกๆพุ่นละพอไปแกงตอนเทงก็สำคัญ เพราะว่าอันตอนเทงเอาไว้ญี่ปุ่นอันมาเคอกินพี่น้องเอ้ย เอามาเว้นอย่ามันบ่าแล้วอย่ามันเท่านะเอาเลยเอามาเว้นน้ำเฮ็ดกะ เพราะว่าอันข้าวแผ่นี่ค่อยน่ะไม่ชูกินนะพี่น้องเอ้ย อันลงหน้าน่ะ กินแน่ บางมื้อก็ไม่กินพี่น้องเอ้ยบางมื้อก็กินนะ ซื้ออันมาเฮือนบ่เงินเพิ่นเป็นโซ่ วันนี้ก็สิได้ลงดำหน้าก็พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ดำมันหายใหญ่พี่น้องเอ้ยกระเพิงใหญ่คือเก่า เฮ้อเดี๋ยวยังบ่ขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันนี้แต่ไปซื้อนี่ มีคนเพิ่มได้มื้อนี้ได้ คนเพิ่มอีกผู้หนึง มาพกสกรเพิ่น ว่าสิดำเป็นหรือบ่ ขอดกาก่อน เอาลายเตอร์เลยพี่น้องเอ้ย กำเยอะเลย เริ่มพวกจุก่อน ดำเป็นบ่
จักได้
จักได้ ไปเบิ่งหน้าบ่พงศกรเพิ่นก่อน พูดนะ ดำเอากระปั้นลงพี่น้องเอ้ย เอาเสื้ออีกกกพุ่นกะ เออ อันนั้นซักลกแน่นๆมันโง่ยแล้วลกเลิกๆเออ สอนพี่น้องเอ้ยสอนตาน้อย ลำหน้าก็สร้างพ่อบ่เฮา สำเร็จเพื่ออีล่ะ สร้างอื้ออะอื้ออะ เอาออกมาเบาสะกด ดำหน้ามายิ้มมาย่อย ดำมันกล้าเมิดแล้วก็เดี๋ยวสิได้มาเอาอัน กาอยู่ตามมันก็พี่น้องเอ้ย เพราะว่าลกเมื่อวานนี่นั่นกาบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยป๊อตัวลกเนี่ยเท่าไหร่ กามีไหมมีน้ำนะ ขี้ดินนะ กระปั้นคือกระปั้นขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นงดเป็นโงนขึ้น เอาเอ็ดนั้นบอว่าเพิ่งสก่อน หืม ขันลกกาได้ดำก็ไหวเนี่ยได้พี่น้องเอ้ย แบบนี้ หาไปมันยังบ่รุดไปไปหนมา ส่งสินัก ฮะนี่ก็เพราะว่าขี้ตมทั้งหมดเลย แม่มานักขอโทษค่ะ
มีจักนะ นัก
นักบ่ บ่มาสักมัดเลยห้าปะเจ้ากะ ฮะ นักบ่เงิน อึ๊บ เอาเสื้อเฮอบ่เงินห้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าดำมันตัวหลุมตะการนี่นะเดี๋ยวค่อยกะ จะได้หิ้วเอาไปเลยนะ สามารถนึงก็นักกันพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เนี่ยสีครึมๆฝนนี่เลยพี่น้องเอ้ย มันบ่แดดไปเลยนะ เฮาดำหน้าก็ไปได้เมยไปได้หอนนะพี่น้อง ດຽວວັນນີ້ກໍຂ້ອຍກໍຊິໄດ້ຂຶ້ນໄປຫາກິນເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້າ ແຕ່ 12 ໂມງເຄິ່ງຂຶ້ນນະ ພໍດີຍັງບໍ່ແລ້ວ ເລີຍຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ປະມານສາມມັດນະບໍ່ແລ້ວນະ ນາເຮີໃຫຍ່ນະ ຄັນໄດ້ອີກສາມມັດນະແລ້ວໝົດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າໄມ່ໄດ້ໝົດດອກ ອັນເຮີໃຫຍ່ນະຍັງອີກສອງເຮີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຂ້ອຍກໍຊິໄດ້ໄປຫາກິນເຂົ້າກ່ອນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວັນນີ້ຂ້ອຍຊິໄດ້ຕັດຕີນເຫັດກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືລະ ນີ້ ເຫັດຂາວກໍມີແຕ່ດອກໃຫຍ່ດອກງາມທັງໝົດ. ດຽວຂ້ອຍກໍຊິໄດ້ຕັດຕີນມັນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂ້ອຍຈະຢາກກິນເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັດຂາວເຖົ້າ ຂາວເຖົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂາວ. ອ້າວ ສຽງພະດັງແຮງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຢັນໄດ້ ເຢ້ແມ່ຕົວນີ້ນະ ເຢ້ແມ່
ວ່າຊິເຮັດແນວໃດເນາະ ກິນຊຸບເອົາບໍ່ລູກ ໄວ້ຊຸບເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຊຸບກັບແກງນີ້ລະ ສອງຢ່າງ. ຕັດຕີນແລ້ວລະ ມາເງິນເພິ່ນເອົາໄປລ້າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຂ້ອຍກໍຊິໄດ້ເອົາມາຕົ້ມ ຕົ້ມອັນຊຸບເອົາບໍ່ເງິນ ຕົ້ມຊຸບເອົາເນາະ ຕົ້ມຊຸບເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງແຊບນະ ເພາະວ່າແກງກໍແກງລະ ເພາະວ່າເຮົາມີຍອດຜັກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດຊຸບເອົາ. ບັດນີ້ຊິໄດ້ມາຊອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕເລີດອກອັນໃຫຍ່ໆນະ ເຮົາກໍມາຊອຍນະ ຊອຍໃຫ້ເປັນຕອນນ້ອຍໆ ຊິ້ນນ້ອຍໆນະ. ບໍ່ເງິນກໍໃສ່ຊຸດອັນດຳນາຢູ່ໂລດ.
เขาจะอาบน้ำนะพ่อ
เอาน้ำเสื้อไปต้มก็พี่น้องเอ้ยวันนี้ เสื้อน้ำแล้วแล้วสิได้ค้างก็พี่น้องเอ้ย นี่เพราะว่าเริ่มจะขำแล้วพี่น้องเอ้ย
ในห้อง
เสื้อเกือบเป็นโน่พี่น้องเอ้ยก็เลยมาขลุ่นก่อน
แย่เย็นเย็นน้อย แล้วก็ จับเลย
วันนี้สิได้มาขลุ่นก็พี่น้องเอ้ย นี่ จังน้อยยังป่งนะ ขำแล้วตะเวนก็ขำแล้วพี่น้องเอ้ย ตำมะขวิดพี่น้องเอ้ยแล้วพอมีตำเหาะตำ ไม่หลายนะ ติ่งกรงงูกับนุ่งเน่งนุ่งเน่งพี่น้องเอ้ย ปกหม้อก่อน ปรุงแล้วเดี๋ยวค่อย สิได้มาตักก่อนพี่น้องเอ้ยตักคือมันเย็นนะ
น้ำ
ร่นให้มันเย็นๆก่อน
โอ้ย
ลูกก็อยากกินข้าวพี่น้องเอ้ย ขามือตื่นตาละ
เฮ้ยน้ำลายเลยแก
กระล่นก็พี่น้องเอ้ยกระล่นให้มันเย็นก่อน เพราะว่าเกลือเป็นโหนกก็เฮาก็ไม่ได้ซื้อได้ ซื้อตอนต้มนั่นแล้วเลยเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแล้วสำนี้กะ สีโนโน่ได้ละ กระล่นมันเย็นก็เฮาก็สิได้เอาข้าวไหม้แล้วก็ มาควิดเบือพักลงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยก็สิได้มาเสิร์ฟ มาควิกก็พี่น้องเอ้ยนี่
ตัวไหน ตัว
ซื้อบ่หลายไปเลยยันเพชรนำกินนะ
ตัว
เสื้อน้ำพร้อมพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ข้าวไหม้ ข้าวไหม้ก็ซื้อ กลิ่นหอมๆนะ เอาบัวพักลงพี่น้องเอ้ยไปดีกะ บัวพักกะ พักกำหอพักโบป้าตัวค่อยซื้ออันบัวพักหลายค่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อเล็กก็ค่อยมักผักอยู่ซ้ำ
ก็เอา
มันนี่ก็ได้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สิได้ทอดสิถ้วยแล้วบัดนี้ก็ ถ้วยก็ไม่ต้องล้างเพราะถ้วยอัน ซื้อเบอร์ผักนะ โอ้ยหี โอ้ยหีมาละ นี่ก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยกลับมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินข้าวแรงเด้อมื้อนี้กินข้าวอยู่หน้านอนหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
น้ำลาย
กะมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวแรงน้ำเดียวเด้อ มูดพี่น้องเอ้ยมีไผ่ใต้โคม ดอกไผ่อยู่ทุ่งกู ดอกพุ่มน้อยๆนะ
ให้มึงอ่ะใช่ไหม
หุบเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่เพิ่มนี่
จำปลาน
จางปลาร้าอยู่ จางปลาร้าอยู่ แซ่บแซ่บมันเนาะ น้ำปลาแดกมาหอดนี่ คอยกะกินข้าวแรงกะได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ยกะสิได้ขอปิดคลิปก่อนเนาะ คลิปนี้กะขอกะได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้เนาะคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ กะขอขอบมกขอบเจอหลายๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะผู้เลือกเข้ามาเบิ่งใหม่ๆกะอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องแตนเด้อพอได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนี่ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยกะสิได้ขอตัว พักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย